ดีครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิเศษชัยชาญ จะขอเอ่อแนะนำศูนย์สาธิตการตลาดบ้านห้วยโรงหมู่ที่หกตำบลห้วยแขลนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านห้วยโรงหมู่ที่หกตำบลห้วยแขลนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประวัติความเป็นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยโรงหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยแขลน อำเภอวิเศษชัยชาญซึ่งในสมัยก่อนนั้นประชาชนได้เดินทางมาซื้อของ มาซื้อของเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆโดยอาศัยรถยนต์ประจำทาง สองแถวประจำหมู่บ้านมาถึงตลาดศาลเจ้าโรงทองต้องใช้เวลาเดินทางเกือบแปดชั่วโมงซึ่ง จึงได้มีการระดมทุนจัดตั้งร้านค้าชุมชนโดยใช้ สถานที่ภายในวัดห้วยโรงเป็นสถานที่ก่อสร้างดำเนินการ ได้รับการสนับสนุนจากท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยโรงบริจาคที่ดินและสนับสนุนการก่อสร้างอาคารร้านค้า ขนาดความกว้าง สาม เมตร ยาว สี่ เมตร ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เริ่มดำเนินการเปิด นำสินค้าอุปโภคบริโภค มาจัดจำหน่ายแก่สมาชิกสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสมาชิกจัดหาสินค้าที่สมาชิกร้องขอจำมาจำหน่ายในราคาที่ไม่เอาเปรียบต่อสมาชิกมีสินค้าบางชนิด ราคาค่อนข้างถูกกว่าร้านค้าทั่วไป ในการดำเนินกิจกรรมนะครับมีคณะกรรมการบริหารศูนย์สาธิตการตลาดจำนวน สิบเอ็ด ท่านซึ่งประกอบด้วยตำแหน่งดังนี้คือ นางสาวทับทิมสุขชุ่มประธาน นายสมชายเอกสุวรรณรองประธานนายเสียลิ้มเจริญธัญผลรองประธาน นางสาวพิกุลศรีสุวรรณเหรัญยิกนายเอกพลทิพย์ภักดีเลขานุการทุนของคณะการดำเนินงานศูนย์สาธิตการตลาดปัจจุบันมีเงินทุน หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มีสมาชิกทั้งหมด สองร้อยสามสิบ สามสิบสี่ ราย มีการถือหุ้นรายละ สิบ บาทต่อหุ้นเก็บทุกปีนะครับ สมาชิกประกอบด้วยประชาชนหมู่ที่หกหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยแขลนหมู่ที่แปดตำบลหลักแก้วและประชาชนของตำบลภูม่วงพันธ์อำเภอสามโก้จำนวนอีกสองหมู่บ้าน ตลอดระยะเวลาตั้งแต่การดำเนินงานรวมระยะเวลาการดำเนินงาน สามสิบ ปี มีมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการส่วนใหญ่จะเป็นกรรมการชุดเก่าที่เริ่มก่อตั้งยังดำรงตำแหน่งอยู่ ผลการดำเนินงานรายได้จากการจำหน่ายรายได้ต่อเดือนประมาณ สองแสนเก้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาท รายได้เมื่อสิ้นปีจะนำไป จัดสรรผลกำไรตามระเบียบข้อบังคับ การดำเนินงานต่างๆของคณะกรรมการศูนย์สาธิตจะรับทราบและเรียนรู้ร่วมกันเป็นประจำทุกเดือน ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านห้วยโรงได้รับการอุปถัมภ์จากท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยโรงคอยให้ความช่วยเหลือและส่วนหนึ่งช่วยกัน ตรวจสอบในการดำเนินงานและประชาสัมพันธ์งานให้ วิธีการที่ทำให้ศูนย์สาธิตการตลาดยังคงดำเนินการได้ถึงปัจจุบันก็คือ หนึ่ง การตอบสนองความต้องการของสมาชิกและประชาชนที่ใช้บริการสินค้าที่จำเป็นในครัวเรือน ราคาในสินค้าก็มีราคามาตรฐานทั่วไป สอง ความซื่อสัตย์ของคณะกรรมการและผู้จัดการมีความโปร่งใส ทุกเดือนจะมีการปิดประกาศให้สมาชิกรับทราบถึงรายรับรายจ่าย สาม สมาชิกสามารถใช้เครดิตของตนเองในการสั่งซื้อสินค้าที่ใช้ในการประกอบอาชีพได้โดยคิดอัตราดอกเบี้ยเล็กน้อยตามระยะเวลาที่กำหนด อันที่สี่ สมาชิกและประชาชนสามารถนำสินค้าพื้นบ้านมาจัดจำหน่าย โดยสมาชิกจะจัดทำจัดจำหน่ายเอง จัดส่งหรือให้แก่ศูนย์สาธิตก็ได้ เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา สินค้าแปรรูป เช่นกล้วยฉาบ กล้วยตาก กะละแม ข้าวเหนียวแดง จะมีวางจำหน่าย ส่วนสินค้าพวกขนมไทย น้ำผลไม้และข้าวสำเร็จรูปต่างๆ จะมีในช่วงเช้าและเย็นหลังเลิกเรียน นะครับ ชาวบ้านที่มารับบุตรหลานก็จะซื้อกลับบ้าน อันง่าการได้รับผลประโยชน์ร่วมกันของสมาชิก สำหรับการยกการที่ศูนย์สาธิตการตลาด บ้านห้วยโรงนะครับทำดำเนินการได้มาถึงปัจจุบันคณะกรรมการ ศูนย์สาธิตการตลาดทั้ง สิบเอ็ด คนและสมาชิกมีความเห็นว่าตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา เราพัฒนาตนเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป เราพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้แต้มคำนิยามว่ากินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ด้วยคณะกรรมการของเราเป็นคนในพื้นที่สมาชิกคือชาวบ้านและประชาชนทั่วไปในพื้นที่ เราดำเนินงานของศูนย์ สาธิตการตลาดเราจะใช้หลักการบริหารงานแบบพื้นๆยึดหลักแนวแนวทางของชาวบ้านตรวจสอบกันเอง และค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป